โครงการ Creative Young Designers
ทาง ThaiBev เนี่ยได้สนับสนุนสโมสรและก็มหาวิทยาลัยด้วย สุโขทัยเราเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กๆ มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะคะ ถ้าหากว่านักศึกษานำไอเดียมาส่งเสริมผ้าขาวม้า มันก็จะทำให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีสินค้าที่มีคุณภาพสโมสรเราก็ต้องขอบคุณแทนพี่น้องประชาชน และโดยเฉพาะบ้านหาดเสี้ยวด้วยนะคะ ที่อย่างนี้ก็อยากให้มีโครงการอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ
ที่ได้มาทำกิจกรรมกับพี่ๆนักฟุตบอลนะคะ มันก็ทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับวงการกีฬาหลาย ๆ อย่างอะค่ะ รู้แพ้รู้ชนะ ได้รู้ถึงความสามัคคีด้วยค่ะ
ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นมิติใหม่ที่จะมีผ้าขาวม้านะครับเป็นงานออกแบบที่มาเกี่ยวกับด้านของวงการฟุตบอลวงการกีฬาในประเทศเราครับ
ผ้าขาวม้าเนี่ยโดดเด่นด้วยสไตล์ของลายและตัวพื้นผิวของมันอยู่แล้ว มันมี character ของมัน นี้การที่จะปรับใช้มาในวงการกีฬา เราจะสอดแทรกเข้าไปตรงไหนได้บ้าง รู้สึกมันท้าทาย
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพยังไงให้สามารถเอาไปใช้ในงานแฟชั่นได้อะค่ะ เหมือนมาเติมเต็มทำให้ความรู้หนูอะเพิ่มขึ้นค่ะ มีแรงบันดาลใจมาต่อยอดผ้าขาวม้าค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน